I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
you fade away.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเหรียญกษาปณ์ต่างประเทศกันนะครับ เหรียญกษาปณ์ที่ปรากฏอยู่ในภาพที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้ คือเหรียญกษาปณ์ชนิดราคา 500 เยนของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเหรียญที่มีมูลค่าสูงที่สุดในระบบเงินตราที่หมุนเวียนใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของญี่ปุ่น และยังเป็นเหรียญที่นักสะสมทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก ทั้งในด้านศิลปะการออกแบบ ความประณีตในการผลิต และคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 500 เยนแบบสมัยเฮเส หรือไฮเซ ซึ่งในภาพระบุชัดเจนว่าเป็นปีเฮเสที่ 27 ตรงกับปีคริสตศักราช 2015 อันเป็นช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นยังคงยึดมั่นในระบบจักรพรรดิและวัฒนธรรมดั้งเดิมอย่างแนบแน่น ด้านหน้าเหรียญหรือ obverse ของเหรียญ 500 เยนญี่ปุ่นเหรียญนี้ โดดเด่นด้วยลวดลายใบพอลโลเนีย หรือใบคิริ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำรัฐบาลญี่ปุ่น และมีความหมายลึกซึ้งถึงเกียรติยศ ความสูงศักดิ์และความเจริญรุ่งเรือง ใบพอลโลเนียนี้ถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลกลางญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน ลวดลายใบไม้ที่แผ่กิ่งก้านอย่างสง่างาม แสดงถึงความสมดุลของธรรมชาติ และอำนาจที่ตั้งอยู่บนคุณธรรม รอบขอบด้านหน้ามีลายวงจุดประดับอย่างประณีต และมีอักษรคันจิระบุชื่อประเทศ นิฮงโกคุ ซึ่งแปลว่าประเทศญี่ปุ่น พร้อมทั้งมูลค่า 500 เยน ซึ่งแปลว่า 500 เยน ตัวอักษรถูกแกะสลักอย่างคมชัด สะท้อนถึงมาตรฐานการผลิตระดับสูงของโรงกษาปณ์ญี่ปุ่น ด้านหลังเหรียญหรือ reverse ของเหรียญนี้ แสดงตัวเลข 500 ขนาดใหญ่เป็นจุดเด่นกลางเหรียญ ออกแบบให้มีพื้นผิวแตกต่างระหว่างตัวเลขและพื้นหลัง เพื่อช่วยให้ผู้พิการทางสายตาสามารถแยกแยะเหรียญได้ง่าย ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิดสำคัญของการออกแบบเงินตราญี่ปุ่น ด้านบนและด้านล่างของตัวเลขประดับด้วยลวดลายพืชพันธุ์ตามแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม พร้อมระบุปีผลิตเป็นอักษรคันจิ เฮเสนิจุชิเนง ซึ่งหมายถึงปีเฮเสที่ 27 แสดงถึงความผูกพันของเงินตรากับระบบศักราชของจักรพรรดิซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของญี่ปุ่น ด้านขอบเหรียญเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเหรียญ 500 เยนรุ่นนี้ใช้ขอบแบบมีร่องสลับตัวอักษร ซึ่งช่วยป้องกันการปลอมแปลงและเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน ขอบเหรียญมีการสลักอักษรและลายเส้นละเอียดสม่ำเสมอตลอดแนว แสดงถึงเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงและความพิถีพิถันของโรงกษาปณ์ญี่ปุ่น เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 26.5 มิลลิเมตร ความหนาประมาณ 2.0 มิลลิเมตร น้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 7.1 กรัม ผลิตจากโลหะผสมนิกเกิล brass หรือทองเหลืองนิกเกิล ซึ่งให้สีเงินอมทอง มีความแข็งแรงทนทานต่อการสึกหรอ เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน จำนวนการผลิตของเหรียญ 500 เยนในแต่ละปีของญี่ปุ่นจะอยู่ในระดับหลายสิบล้านเหรียญเพื่อรองรับการใช้งานภายในประเทศ โดยปีเฮเสที่ 27 มีการผลิตในปริมาณมากตามความต้องการของระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่น จึงยังไม่จัดเป็นเหรียญหายาก แต่มีคุณค่าทางการสะสมในสภาพสวย หรือไม่ผ่านการใช้งานอย่างยิ่ง ในด้านมูลค่าเมื่อคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนโดยประมาณ 500 เยนญี่ปุ่นจะมีค่าเทียบเป็นเงินไทยราว 120 ถึง 130 บาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนในช่วงเวลานั้น ซึ่งถือเป็นมูลค่าที่สูงเมื่อเทียบกับเหรียญกษาปณ์ของหลายประเทศ ระบบการใช้เงินของญี่ปุ่นเป็นระบบเยน ซึ่งไม่มีหน่วยย่อยที่ใช้งานจริงในปัจจุบันทำให้เหรียญ 500 เยนมีบทบาทสำคัญอย่างมาก ทั้งในการชำระค่าสินค้าราคาสูง การเดินทางและตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมเด่นของญี่ปุ่น ในเชิงประวัติศาสตร์เงินตราญี่ปุ่น สะท้อนแนวคิดเรื่องความมีระเบียบ ความซื่อสัตย์และความมั่นคงของชาติ เหรียญทุกชนิดจะเชื่อมโยงกับธรรมชาติ พืชพันธุ์และสัญลักษณ์แห่งอำนาจรัฐอย่างลึกซึ้ง เหรียญ 500 เยนจึงไม่ใช่เพียงสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน แต่ยังเป็นตัวแทนของอัตลักษณ์ญี่ปุ่นที่ผสานอดีต ปัจจุบันและอนาคตเข้าไว้ด้วยกันอย่างงดงาม เราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักสะสมที่รักและชื่นชอบเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์เช่นเดียวกัน สวัสดีขอบคุณครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ